สวัสดีครับ <laughs> อ่าไม่ได้มาขายของนะครับผมมาอัปเดตสูตรหวยกันต่อนะครับผม อ่าเพราะว่าสูตรหวยสูตรนี้มันยังเข้าต่อเนื่องอยู่นะครับ จึงต้องมาอัปเดตกันต่อนะครับอ่าหลังจากลง YouTube มาประมาณสามงวดนะครับผม อ่ะ มาดูกันเลยวิธีการคำนวณนะครับผม ให้ใช้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง กับสามตัวท้ายครั้งที่สองเป็นแนวทางในการคำนวณนะครับ โดยให้ใช้ หลักหน่วยของสามตัวท้ายครั้งหนึ่งบวก กับหลักร้อยของสามตัวท้ายครั้งที่สอง อ่าเมื่อบวกกันแล้วได้เท่าไหร่นะครับผมให้นำมาเป็นตัวหลักตัวแรกนี่ แล้วหาตัวเลขมาบวกกับตัวหลักตัวแรกนะครับผมให้ได้เท่ากับสิบมาอีกหนึ่งตัว เมื่อได้ตัวเลขตัวนั้นแล้วนะครับผม ให้นับเพิ่มแต้มจากตัวเลขตัวนั้นไปหนึ่งแต้มหนึ่งตัว ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมดสามตัวแล้วผมอ่าสามตัวนี้ครับผม นำเป็นแนวทางสำหรับงวดถัดไปนะครับผมอ่ามันอาจจะมา หนึ่งตัว สองตัวหรือว่าสามตัวเลยนะครับก็แล้วแต่นะครับผมเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตร ตัวเด่นเลขตัวเดียวนั่นเองนะครับ อ่าโอเคนะครับผมอย่างงวดนี้นะผม เก้าบวก ศูนย์เท่ากับอะไรครับ อ่าได้เท่ากับเก้านั่นเองเก้าบวกกับหนึ่ง ก็ได้เท่ากับสิบนะครับผมอ่าตัวเลขตัวนั้นก็คือเลข หนึ่งนั่นเองนะครับอ่าหนึ่งนับเพิ่มแต้มก็เป็นสอง ก็จะได้เก้าได้หนึ่งได้สองนะครับผมสามตัวนี้ครับผม ให้นำไปเป็นแนวทางสำหรับงวดถัดไปนั่นเองนะครับ อ่างวดถัดไปออกอะไรครับ นี่เลย สามตัวท้ายของหนึ่งออกหนึ่งสี่แปด เลขที่เข้าคือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับนี่อ่าเข้าหลักร้อยนะครับ อ่าอย่างวันนี้นะผมอ่ามีข้อแตกต่าง ก็ต้องอธิบายสักหน่อยนะครับนี่อย่างห้าบวก ศูนย์เท่ากับห้าใช่ไหมผมอ่าห้าบวก กับเลขอะไรได้สิบครับอ่าก็บวกกับห้านั่นเองนะครับผม ห้า แล้วเพิ่มแต้มก็เป็นหกนะครับผมอ่าก็จะได้ห้าแล้วก็ห้าแล้วก็หกใช่ไหมครับผม เป็นเลขสามตัวแต่ว่า เลขห้ามันซ้ำกันนะครับผม อ่าก็ตัดออกไปหนึ่งตัวนะครับผมให้เหลือเลขห้าตัวเดียว นะครับผมก็จะได้ห้ากับหกใช่ไหมผม อ่าสูตรนี้เป็นเลข ตัวเด่นสามตัวนะครับ ก็ต้องนับเพิ่มแต้มเพื่อหาตัวเลขนั้นอีกหนึ่งตัวเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นเจ็ดนั่นเองนะครับผม ก็จะมีห้ามีหกมีเจ็ดนะครับผม สำหรับนำไปเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะครับอ่างวดถัดไป เลขห้าเข้าหลักหน่วยนะครับผมอ่าส่วนวันนี้ก็เลขสาม เข้าหลักสิบนะครับผมในงวดถัดไปนะครับผม อ่าอย่างงวดนี้ ก็เลขสองนะครับผม เข้าหลักร้อยในงวดถัดไปนะครับผมอ่าเราจะไปกันไวหน่อยนะครับเพราะว่า อธิบายไปสองคลิปสามคลิปแล้วนะครับผม <laughs> อ่าโอเคนะครับผมนี่ก็อ่ายังมีข้อแตกต่างอีกแล้วนะครับผมนี่ หกบวก สี่เท่ากับอะไรครับอ่าเท่ากับสิบนะครับผม อ่าไม่ว่าจะบวกกันแล้วเท่ากับสิบหรือว่าเท่ากับศูนย์ อ่า เลขตัวเด่นก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สองนะครับอ่าเป็นยังไงมาดูกัน อ่าหกบวกสี่เท่ากับสิบนะครับผมสิบเป็นเลขสองหลักก็เอาศูนย์ตัวหลังมาแค่ตัวเดียว ศูนย์บวกอะไรได้เท่ากับสิบครับอ่าก็บวกกับสิบนั่นเองก็กลายเป็นว่า ศูนย์แล้วก็มีศูนย์นะผมแล้วก็นับเพิ่มแต้มจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับผม ก็จะมีเลขซ้ำกันอีกแล้วนะครับผมเป็นเลขศูนย์นะครับมาตัดศูนย์ออกไปก็เหลือศูนย์ หนึ่งนะครับผมแล้วก็นับเพิ่มแต้มจากหนึ่งก็เป็น สองนะครับผมก็จะตัวเด่นทั้งหมด สามตัวนะครับผมที่นำไปเป็นแนวทางในงวดถัดไปนะครับผมก็คือศูนย์แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองนั่นเองนะครับ อ่างวดถัดไปเลขสองเข้านั่นเองนะครับผมนี่เข้าหลักร้อยนะครับอ่าสองเข้านะครับ นี่สองเข้านะครับผมเข้าหลักร้อย อ่ะตรงนี้ก็ เลขอะไรเข้าครับเนี่ยดูงวดถัดไปก่อนนะครับผม <laughs> งวดถัดไป สามตัวท้ายของวันหนึ่งออกสามห้าศูนย์ อ่าที่คำนวณได้ เลขศูนย์นั่นเองนะครับผมที่เข้านะครับอ่า เข้าหลักหน่วยนะครับผมอ่าส่วนคนนี้ก็ เลขห้านะครับผมที่เข้านะครับผมอ่าเข้าหลัก สิบเข้าหลักหน่วยเลยนะครับผมตัวเดียวมาสองหลักนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็ เลขหนึ่งกับเลขสองนั่นเองที่เข้านะครับผม สองเข้าหลักร้อยหนึ่งเข้าหลักสิบนะครับอ่าแล้วก็งวดนี้ก็ เลขหนึ่งเข้านะครับผมอ่าเข้าหลักไหนครับ เข้าหลักหน่วยนะครับผมอ่าเห็นว่าวงมาแล้วก็ต้องรู้นะครับผมว่าเข้านะครับผม <laughs> อ่านะครับผมอ่าส่วนคนนี้ก็เลขแปดนั่นเองผมที่เข้านะครับผมแปดเข้าหลักไหนได้เข้าหลักร้อยนั่นเองนะครับ ส่วนคนนี้ก็เลขสี่กับเลขหกที่เข้านะครับผม อ่าหกเข้าหลัก สิบสี่เข้าหลักหน่วยนะครับผม ส่วนคนนี้ก็เลขหกนั่นเองครับผมที่เข้านะครับผมอ่างวดนี้ก็คือเริ่มลง YouTube งวดแรกนะครับ อ่า เลขหกเข้าเข้าหลักไหนครับอ่านี่เลย เข้าหลัก ร้อยกับเข้าหลัก หน่วยนะครับผม <laughs> อ่าส่วนงวดนี้ก็ งวดนี้ แปดกับเก้านั่นเองนะครับผมที่เข้าอ่าเพราะว่างวดถัดไป เอาอะไรครับนี่เลยสามท้ายของหนึ่งออกเก้าหนึ่งแปดเลขเก้าก็เข้าหลัก ร้อยนั่นเองก็เลขแปดก็เข้าหลัก หน่วยนั่นเองนะครับอ่างวดนี้ล่ะที่คำนวณได้ เลขอะไรเข้าครับอ่างวดถัดไปออก เจ็ดสองศูนย์อ่างวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับผม เลขที่เข้าคือเลข นี่เลยครับเลขเจ็ดนะครับผมนี่ <laughs> อ่าเจ็ดเข้านะครับผม อ่า นี่เจ็ดเข้านะครับ เข้าหลักไหนล่ะ เข้าหลักร้อยนั่นเองนะครับ อ่า วันนี้ก็ได้ สามเจ็ดแล้วก็แปดนะครับผมที่เป็นตัวเด่นสำหรับงวดวันที่ สิบหกเดือนสี่นั่นเองครับผม อ่างวดที่จะถึงนะครับ อ่าว่าสามตัวนี้ผม มันจะมีมาสักตัวหนึ่งไหมนะผมในสามตัวท้ายของวันที่หนึ่งนะครับผมหรือว่าจะมาสองตัว หรือว่าจะมาสามตัว อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันหน่อยนะครับผม แล้วก็ใช้สนับสนุน ให้เป็นแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม โอเคนะครับผม ขอทุกท่านนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ